ทีนี้มาดูบรรยากาศในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่กันบ้างนะครับ เมื่อวานนี้อำเภอหาดใหญ่ก็จัดพิธีสมรสเท่าเทียมชื่นมื่นนะครับ ด้านผู้ว่าพร้อมนายอำเภอ ก็เปลี่ยนประตูเงินประตูทองเป็นประตูสีรุ้งต้อนรับคู่รัก LGBTQ+ ประกาศชัดทุกความรักเท่าเทียมกันครับ ตั้งแต่ช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นะครับเป็นวันแห่งประวัติศาสตร์ของกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศ ที่กฎหมายสมรสเท่าเทียมจะมีผลบังคับใช้ในประเทศไทยทำให้ที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla มีประชาชนที่เดินทางมาจดทะเบียนสมรสกันอย่างต่อเนื่อง โดยมีนายชลรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัด songkhla นายเอกอังยังอภัยณ songkhla ในอำเภอหาดใหญ่ กลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศ ตลอดจนภาครัฐ เอกชนที่ร่วมกันขับเคลื่อนประเด็นความหลากหลายทางเพศรอต้อนรับครับ
สำหรับการจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมที่อำเภอหาดใหญ่นะคะก็มี 9 คู่รักค่ะที่แจ้งความประสงค์มายังอำเภอล่วงหน้ามีรถหรูจากศูนย์ออดี้หาดใหญ่ค่ะไปรับคู่รักถึงที่หน้าบ้านเลยนะคะแล้วก็นำมาส่งที่สำนักงานทะเบียนอำเภอหาดใหญ่เพื่อยื่นคำร้องขอจดทะเบียนโดยคู่รักแต่ละคู่ค่ะก็ได้สวมใส่ชุดที่สวยงามค่ะบางคู่ก็มาในชุดแต่งงานเดินจูงมือกันร่วมขบวนกลองยาวแห่ขันหมากถึงประตูทางเข้าผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับ
songkhla พร้อมนายอำเภอหาดใหญ่เป็นผู้ถือประตูเงินประตูทองค่ะที่ถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นประตูสีรุ้งต้อนรับคู่สมรสท่ามกลางเสียงเชียร์และเสียงปรบมือของประชาชนที่มาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคึกคักค่ะภายในงานพิธีจดทะเบียนสมรสในครั้งนี้นะคะนายอำเภอหาดใหญ่ก็จะทำหน้าที่เป็นนายทะเบียนในการรับรองการจดทะเบียนสมรสเอง
ครับ
โดยคู่สมรสหลากหลายทางเพศคู่แรกของอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ก็คือคุณนวพรสุขหวังและคุณปวริษาหนูเหลี่ยมซึ่งบรรดาคู่รักที่มาร่วมจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมในครั้งนี้ก็บอกเล่าถึงความรู้สึกดีใจพร้อมกับน้ำตาค่ะว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยเป็นย่างก้าวที่สำคัญของการเรียกร้องสิทธิความเท่าเทียมในประเทศไทยความรักของเราจะถูกรับรองด้วยกฎหมายบ้านเมืองนั่นหมายถึงสิทธิต่างๆของกันและกันก็จะเป็นไปเหมือนคู่สมรสชายหญิงไม่มีรักของใครพิเศษไปกว่ากันเพราะความรักเท่าเทียมกันและขอบคุณรัฐบาลนะคะที่ช่วยขับเคลื่อนสมรสเท่าเทียมจนสำเร็จค่ะ
แล้วก็ปลาบปลื้มใจมากค่ะ รู้สึกมีอนาคต <laughs> พูดจริงๆนะคะ เพราะว่าในขณะที่เราคบกันนะคะ เราผ่านอุปสรรคอะไรมากมายเนาะ ทั้งแบบว่าเรารักกันแต่ว่าครอบครัวเราอะโอเคแหละ ครอบครัวเราเนี่ยเห็นด้วยทั้งสองฝ่าย ครอบครัวเราน่ารักมาก แล้วก็ครอบครัวแฟนก็น่ารักมากเช่นกัน แต่ว่าเราอยู่ในสังคมอะค่ะ การยอมรับที่แบบเราเป็นตัวตนอย่างนี้จริงๆ แล้วอยู่ในข้อกฎหมายเดียวกัน เรารู้สึกว่ามั่นคง แล้วก็มีอนาคตจริงๆเลยค่ะ
6ครับ ไปร้านนมด้วยกันก็เลยแบบไปเจอเขาตอนแรกก็ว่าจะไม่ไปแล้วเขาก็ว่าจะไม่ไปแต่ไม่รู้อะไรดนใจก็เลยไปเจอกันโกะครับ
ไม่ไปแรก
เป็นผู้หญิงสวยแต่โกะอะไรเงี้ยมันก็เลยประทับใจไงครับ ก็รักยังไงก็รักเสมอครับแล้วก็จะดูแลกันตลอดไปแล้วก็จนกว่าจะหมดลมหายใจครับผม
พี่อะเป็นคนดีเป็นคนดีมาก แต่ว่าตอนนี้หนูอยากขอบคุณพี่ที่เข้ามาในชีวิตหนู แล้วก็ เราจะเรียนรู้กันไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆเนาะ <laughs> แล้วก็มีความสุขขอบคุณค่ะ
ไม่เราไม่เรา
รู้สึกดีใจที่ ครับเราได้มีกฎหมายรองรับของชีวิตคู่ของเรา จากการที่เราเคยอยู่แบบลอยๆ กฎหมายรองรับว่าเรามีสิทธิ์ที่จะดูแลคู่ชีวิตเราได้ เกี่ยวกับการจัดการเรื่อง ทรัพย์สิน แล้วก็ เรื่องการรักษาพยาบาล 18 ปีค่ะ เราชื่อเหมือนกัน ครับ ชื่อยุพิน ดีใจที่ได้มาอยู่คู่กันนะวันนี้ แล้วก็ผ่านเรื่องราวต่างๆมากมายมาด้วยกัน รักเสมอและก็จะรักตลอดไปครับ
เหมือนกันค่ะ
ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกคู่ด้วยนะครับที่จดทะเบียนสมรสไปเมื่อวานนี้รวมถึงที่จะมีต่อหลังจากนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่าตลอดระยะเวลา 20 ปีที่ผ่านมาของการเดินทางของกฎหมายสมรสเท่าเทียมในประเทศไทยเขาบอกว่าถึงจุดหมายแล้วในวันนี้นะครับไทยเป็นประเทศแรกในอาเซียนประเทศที่ 3 ของเอเชียและเป็นประเทศที่ 38 ของโลกที่มีกฎหมายสมรสเท่าเทียมรองรับความรักของทุกคนเนี่ยเท่ากันครับ
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะคะกับทุกคู่ในทุกพื้นที่เลยทั่วประเทศไทยเลยทีเดียวเมื่อวานเนี้หลายๆจังหวัดเลยก็เกือบทุกจังหวัดแหละนะคะก็มีคู่รัก
ครับ ใช่
ไปร่วมกันจดทะเบียนเป็นวันแรกถือเอาฤกษ์เอาชัยกันเลยทีเดียว
ใช่ นี่เป็นบรรยากาศเก็บตกนะที่มาฝากกันในวันนี้เพราะว่าวันนี้ก็นำเสนอไปหลายจังหวัดแล้วที่
อืม ค่ะ
มีบรรยากาศแห่งความอบอุ่นไปด้วยความรักที่เกิดขึ้น
อืม
ทั่วทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ